ภายในวัดสุวรรณารามราชวรวิหารยังมีปูชนียสถานที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์และบอกเล่าเรื่องราวทางสังคมต่างๆผ่านงานศิลปะเอาไว้ พระวิหารวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร พระวิหารตั้งตระหง่านอยู่ทางทิศตะวันตกของพระอุโบสถศิลปะเป็นไปตามแบบแผนในสมัยรัชกาลที่สี่
พระวิหารมีซุ้มด้านหน้าขวางก็จะขวางด้านด้านด้านหน้าด้านหลังเป็นมุกขวางไว้ หน้าบันจะต่างกันกับพระอุโบสถของพระวิหารจะเป็นเทพนม ส่วน หน้าบัน พระอุโบสถวัดสุวรรณารามก็เป็นพระนารายณ์ทรงครุฑหรือทรงสุบรรณส่วนด้านในก็จะเป็นพระประธานนามว่าหลวงพ่อทองหลวงพ่อทองนี้ก็จะเป็นศิลาแรง
ภายในวัดสุวรรณารามราชวรวิหารมีพระเจดีย์ที่สำคัญทั้งหมดอยู่สามองค์ คือด้านหลังพระอุโบสถสององค์เป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนย่อมุมสิบหกเหลี่ยม ส่วนอีกหนึ่งองค์อยู่ด้านหน้าพระวิหารเป็นเจดีย์ย่อมุมแปดเหลี่ยม นอกจากนี้ยังมีสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนั่นคือหอระฆัง เป็นอาคารสีขาวก่ออิฐถือปูนขึ้นไปสามชั้นส่วนใบระฆังแขวนอยู่บนชั้นที่สาม แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานหลายร้อยปีวัดสุวรรณารามราชวรวิหารยังคงเป็นหนึ่งในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงความเป็นชาติที่มีพุทธศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยตลอดมา